ใครเคยกินหลนห่าพ่อง บ่เคยกินก็ต้องมาลองชิมด้วยกันเด้อ นี่เลยทุกคน ตั้งกระทะ ตั้งไฟ แล้วเราก็เอาน้ำกะทิใส่ไป หมอให้หมอดีหมอมาแตกมันเนอะ อ่ะ ใส่หมออี้ก่อน รอสักแป๊บ แตกมันเสร็จเราก็เอาจิ้นกับกุ้งลงไป เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ห่าลงไปกับน้อยกับน้อย ใส่ห่าลงไปให้มันหอม แล้วก็ใส่ห่าแหม อ้าว เดี๋ยวจะสงสัยว่าห่าอย่างหอมๆนี่ ห่าแม่หลวงนีนะเจ้า นี่นะ สีจะเป็นอี้เด้อ อ่ะ ก็ใส่เข้าไปเจ้า ฮากหอมป้อม ข่า จะไคร้ใส่เข้าไป อ่า เฮาไปใส่สมุนไพรใส่นักๆ มันหอมมันลำ เฮาจะใส่หอมขาว หอมแดงเด้อทุกคน หอมขาวก็คือหอมเตียมเด้อ คนห้ามดราม่านะ บ่ใส่ถุงมือจะอั้นจะอี้ เยียะกินคนเดียวเจ้า ใส่คนสักกำ โขกโลกคักลัก โขกโลกคักลักก็ใส่น้ำกะทิลงไป อ้าว หื้อหมอกนี่ สมุนไพรมันสุก ถ้าผักสุกแล้วเฮาก็ใส่นี่ อันนี้มีน้ำตาล เอ่อ มีรสดี แล้วก็รสใส่เข้าไป ใส่เรียบร้อยแล้วเฮาก็เอานี่ลงเลย ที่เหลือทั้งหมดใส่ลงไปเลยเจ้า พริก แล้วก็อันใบบักขูด หอมแดงนะ ใส่นักเหมาะหวาน นี่เลยทุกคน เรียบร้อย ไปกินข้าวด้วยกัน อ่ะ เฮาจะมาจิ้มหลนห่า ใครเคยกินพ่องหลนห่า
อู้หลาล่า
จับ มันถือกับข้าวหุงเลยจับ ถ้าหลนเต้าเจี้ยวอ่ะ มันจะหวาน อันเนี้ยมันบ่จะบ่หวานเนี่ยอัน แล้วส่วนตัวได้บ่มักหลนเต้าเจี้ยว ก็เลยเอาห่ามาหลนแตน ลำ มันจะบอกว่าแต่เราบ่เนี่ยพอตามสูตร อืม ใส่กุ้งตัว
ว้าว